อยู่มาคนเดียวเหรอ
ဒီမှာလား
ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်
စားကြမယ်စက်ရုံဖင်းနေဖင်းနေကိုတိကျတော့ပြပေးပါတိကျတော့ပြပေးပါအခါစားစရာပြဖြစ်ပါ
ရှင်းမကြိုက်ပြီးချက်တွေကွာရက်နေရုံပဲရက်နေတယ်။ငါမေးလို့တော့ဘူးတူပဲ
လဲလေးပဲပြီးလိုက်မယ်ဒီဘက်လှည့်ပြီးလဲလေး
ถ้าคนมาถึงทางตันนะอาชญากรรม
บอกก่อนว่าเขาเป็นเมียนมานะเมียนมา
เมียนมานะครับ
ที่ပါတူတူပဲပါ
เอาละโอเค เรียบร้อยครับ
นี่บ้านอยู่บ้านอยู่ระยองแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะคนระยอง
คนระยองนะครับคนระยองอีกต่างหาก
ใช่ค่ะคนระยอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
รับให้คุณตรวจคือเราบริสุทธิ์ใจมากๆค่ะอยากให้ตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับโรงงานด้วยแล้วก็กับทุก
ไม่ได้
ไม่สัมภาษณ์กัน
อืม
คือผมเจอมันสองวันแล้วมันบอกว่าให้ฟังว่า
ก็อยากฝากถึงกรมโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ทุกๆหน่วยงานเลยที่เข้ามาตรวจสอบบริษัทของเราอะค่ะพี่ คืออยากขอความเป็นธรรม ไม่ว่าคุณจะตรวจสอบเรื่องอะไรก็แล้ว แต่อยากให้มันเป็นไปด้วยความโปร่งใส แล้วก็ไม่ใช่คิดตอนนี้ในความรู้สึกหนูนะมันเกมการเมืองหรือเปล่า หรือว่ายังไงไม่เห็นถึงความเนี่ยชีวิตพวกหนูอะตอนนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับหน่วยงานพวกคุณด้วยนะ ตอนนี้พวกคุณปิดมันไม่ใช่แค่บริษัท มันคือพวกเราด้วย อยากให้ตรวจสอบด้วยความเป็นธรรม แล้วก็อยากให้วางแนวทางมาเลยว่า บริษัทต้องทำยังไงต่อไป บริษัทต้องดำเนินการยังไงเราพร้อมที่จะทำตามทุกอย่าง
พร้อม พร้อมที่ปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่าง
ทุกอย่างเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่าง ทางทีมผู้บริหารเราก็คือชัดเจนว่า ทางหน่วยงานราชการมีคำสั่งอย่างไร เราทำตามทุกอย่าง อยากให้อยากอยากขอความเป็นธรรมค่ะ แล้วก็อยากขอความชัดเจนในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เร็วที่สุดด้วย
โดยเร็วที่สุดด้วยค่ะ
เนี่ยเร็วที่สุดตอนนี้ก็จะตายแล้ว
ก็
บ้านรถจะโดนยึดแล้วค่ะตอนนี้
รถจะโดนยึด บ้านจะโดนยึด
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
ใช่